สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันเหมือนเดิมนะคะ สินค้ามีอยู่ 6 เล่มนะคะ ช่างเพิ่งทำเสร็จใหม่ ๆ เลยนะคะวันนี้จะมีคูขาด้วยนะคะ มีลูกค้าหลายท่านนะคะ ที่ถามว่าได้ทำคูขาไหมนะคะ วันนี้มีอยู่ 2 เล่มนะคะ จะมีสินค้ามาลงให้ลูกค้าดูเรื่อยๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามเพจช่างสันและช่อง YouTube และไลฟ์สดด้วยนะคะ มาดูความยาวของมีดเล่มที่ 1 ค่ะ เล่มที่ 1 ความยาวของมีดจะอยู่ที่ 12.5 นะคะ ใบกว้างก็อยู่ที่ 2.5 สันหนาอยู่ที่ 6 มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ 6.5 ยาวรวมมีดเล่มนี้ทั้งหมดจะอยู่ที่ 18.5 นะคะ วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ 700 ส่งฟรีค่ะ แต่ละลายจะไม่เหมือนกันนะคะ ความยาวของมีดก็จะไม่เท่ากันนะคะ แต่ราคาก็จะหยิบจับบายได้นะคะ งานหนักงานเบารู้ได้เลยนะคะ สินค้าตรงปกทุกเล่มนะคะ รับประกันตลอดการใช้งานนะคะ ถ้ามีดมีปัญหาให้ส่งกลับมาทางร้านได้ตลอดเวลานะคะ ทางร้านถ้าซ่อมได้ก็จะซ่อมให้นะคะ ถ้าซ่อมไม่ได้เปลี่ยนเล่มใหม่ทันทีเลยนะคะ ลูกค้าสบายใจได้เลยค่ะ เล่มที่ 1 ค่ะ จะลองกระดาษให้ลูกค้าดูนะคะ เป็นกระดาษอ่อนนะคะ เป็นกระดาษ A4 นะคะ คมหวานเจี๊ยบเลยค่ะ เล่มที่ 1 ค่ะ มาดูเล่มที่ 2 นะคะ เป็นแลมโบ้นะคะ ตัวนี้ความยาวของมีดจะอยู่ที่ 12.3 นะคะ ใบกว้างอยู่ที่ 2.3 สันหนาอยู่ที่ 6 มิล ด้ามอยู่ที่ 6.5 ยาวรวมมีดเล่มนี้จะอยู่ที่ 18.5 นะคะ ปล่อยออกอยู่ที่ 650 ส่งฟรีค่ะ เห็นชัดไหมคะ เวลาแม่ค้าปาดกระดาษนะคะ เล่มที่ 2 นะคะ มาดูเล่มที่ 3 นะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 11.5 ใบกว้างอยู่ที่ 2.4 สันหนานะคะอยู่ที่ 6 มิล ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้อยู่ที่ 17 นิ้ว ปล่อยออกอยู่ที่ 650 ส่งฟรีค่ะ เป็นกระดาษอ่อนนะคะ ถ้าแม่ค้าลองได้ลูกค้าใช้งานได้จริงอยู่แล้วค่ะ มาดูเล่มที่ 4 ค่ะ เล่มที่ 4 ความยาวของมีดจะอยู่ที่ 11.5 ใบกว้างอยู่ที่ 2.4 สันหนานะคะอยู่ที่ 7 มิล ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้ว ยาวรวมมีดเล่มนี้ทั้งหมดจะอยู่ที่ 17.5 นะคะ ปล่อยออกอยู่ที่ 650 ส่งฟรีค่ะ เห็นชัดไหมคะ มาดูเล่มที่ 5 นะคะ เป็นคูขาค่ะ ตัวนี้ความยาวของมีดจะอยู่ที่ 10.4 ใบกว้างจะอยู่ที่ 2.1 สันหนาอยู่ที่ 6 มิล ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้จะอยู่ที่ 16 นิ้ว ปล่อยออกอยู่ที่ 650 ส่งฟรีค่ะ คูขานะคะ เล่มที่ 6 เล่มสุดท้ายค่ะ ตัวนี้จะยาวอยู่ที่ 10 นิ้วนะคะ ใบกว้างก็จะอยู่ที่ 2 นิ้ว สันหนาอยู่ที่ 6 มิล ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้ว ยาวรวมมีดเล่มนี้จะอยู่ที่ 15 นิ้วนะคะ ปล่อยออกอยู่ที่ 650 ส่งฟรีค่ะ เห็นชัดไหมคะ คมมากเลยค่ะ เปิดคมเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ก่อนแม่ค้าจะส่งลูกค้าก็จะทดสอบไม้ให้ก่อนปล่อยออกอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะ ถ้าเป็นมีดช่างสันนะคะ รับไปไม่ต้องห่วงอะไรเลยนะคะ ทางร้านรับประกันตลอดการใช้งานไม่มีวันหมดอายุนะคะ มีทั้งหมด 6 เล่มนะคะ รับ 2 เล่มขึ้นไป ราคาจะอยู่ที่ 1,200 ส่งฟรี ถ้ารับหมดนะคะ ราคาลดได้อีกนะคะ ราคาหยิบจับบายได้นะคะสำหรับร้านมีดช่างสันนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่อุดหนุนทางร้านตลอดมานะคะ ปีใหม่นี้ทางร้านจะมีสินค้าสมนาคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ มาร่วมสนุกกันนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ที่อุดหนุนทางร้านตลอดมานะคะ